พรรคประชาชนมีการเปิดตัวทูตพิศาลนะคะในทีม The Professional ที่จะมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ถ้าพรรคประชาชนมีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลนะ
อืม ครับ
ก็เป็นการเปิดตัวต่อเนื่องจากอาจารย์มุนินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในนามของพรรคประชาชน
อืม
แต่ปรากฏว่าเกิดกระแสตีกลับเหมือนกันนะคะ เรื่องของประวัติของทูตพิศาลอย่างอาจารย์ปวินเนี่ยมีการออกมาระบุว่าก่อนหน้านี้ทูตพิศาลเคยปกป้องเรื่องของการทำรัฐประหารด้วย มีการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติทำนองว่าปกป้องบุคคลที่เข้ามาทำรัฐประหาร
อืม
ถึงขั้นบอกว่าจะมีการร่อนจดหมายนะคะ จี้ถามพรรคประชาชนว่าเก่งแต่ตรวจสอบคนอื่นได้ตรวจสอบคนที่พรรคของตัวเองเลือกมาแล้วหรือยังค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันนะคะ จากกรณีที่พรรคประชาชนเปิดเผยทีมบริหารรัฐบาลประชาชน หรือว่า The Professional หากได้เป็นรัฐบาล คือนายพิศาลมานวพัฒน์นะคะเป็นอดีต 250 สว และอดีตเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศด้วยกัน เป็นการเปิดตัวคนที่ 2 ของพรรคในตำแหน่งว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ล่าสุดปรากฏว่าคุณปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์หรือว่าอาจารย์ปวินนะคะอาจารย์ประจำศูนย์วิจัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยเกียวโต ซึ่งเคยหนุนพรรคอนาคตใหม่ออกมาโพสต์ข้อความเรียกร้องให้พรรคประชาชนและสื่อมวลชน ตรวจสอบคุณสมบัติและจริยธรรมของนายพิศาลมานวพัฒน์อดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ และแคนดิเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพรรคประชาชน โดยอาจารย์ปวินก็ระบุข้อความแบบนี้นะคะ จดหมายเปิดผนึกถึงพรรคประชาชนและสื่อมวลชน ดิฉันขอไม่เขียนอะไรมาก แต่ต้องการเรียกร้องให้ทางพรรคประชาชนและสื่อ ตรวจสอบถึงคุณสมบัติของนายพิศาลมานวพัฒน์อดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ที่เพิ่งได้รับมอบหมายให้เป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ หากพรรคประชาชนได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล ในระหว่างที่นายพิศาลดำรงตำแหน่งทูตไทยประจำสหรัฐ นายพิศาลได้เขียนจดหมายถึงบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ The Washington Post เพื่อปกป้องการทำรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และได้ให้ข้อมูลเท็จว่าไม่มีนักการเมืองในขณะนั้นที่เป็นนักโทษหรือว่านักโทษการเมือง รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย โดยช่วงหนึ่งอาจารย์ปวินก็ระบุนะคะว่าเรื่องนี้พรรคประชาชนต้องออกมาอธิบายอย่างชัดเจน ว่าในขณะที่พรรคประชาชน ตรวจสอบจริยธรรมของพรรคอื่นๆ และพรรคได้ตรวจสอบจริยธรรมของคนในพรรคเองด้วยหรือไม่ ขอให้เพื่อนใน Social Media และสื่อต่างๆ ช่วยกันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ข้อความอีกรอบเมื่อช่วงเช้านะคะ แท็กหาคุณไอซ์รัชนกศรีนอก เขียนข้อความบอกว่ารักชนกศรีนอก เก่งในการตรวจสอบจริยธรรมพรรคอื่น แต่ทำไมไม่ตรวจสอบจริยธรรมพิศาลมานวพัฒน์ถ้าไม่เข้ามาตอบ ฉันจะฉีกอกเธออย่าเก่งแต่พรรคอื่น
อือฮึ ครับ
คือก่อนหน้านี้อาจารย์ปวินก็จะพูดถึงคุณไอซ์เป็นประจำนั่นแหละว่าถูก
ใช่ๆจะแท็กหากันตลอด
โจมตีนู่นนี่นั่นอะไร
อืม
ล่าสุดบอกว่าตรวจสอบหน่อยไม่งั้นจะฉีกอกเลยนะ ก็อาจจะเป็นทีเล่นทีจริงนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณไอซ์ก็เข้ามาตอบบอกว่าก็เพิ่งจะรู้เมื่อวานพร้อมๆกับทุกคนเลย ก่อนที่อาจารย์ปวินจะตอบกลับนะคะ
อืม
บอกว่าแล้วจะตรวจสอบไหม หรือพอเป็นพรรคตัวเองก็นั่งทับไว้
เท่ากับว่าพออาจารย์ปวินไปคอมเมนต์อีกทีหนึ่งคุณไอซ์ก็ไม่ได้มาตอบอะไรเพิ่มเติมแล้วอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวจากคุณเทวฤทธิ์มณีฉายนะคะสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความเช่นเดียวกันระบุว่านอกจากประเด็นต่างๆที่มีการเปิดกันอีกประเด็นทูตพิศาลแกพ้นสวไม่ถึง2ปี
อืม
ยังไม่สามารถนั่งรัฐมนตรีหรือว่าตำแหน่งทางการเมืองได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 112 นี่
โอ้โห